การคุณนิพนธ์แล้วก็ท่านผู้ช่วยผู้การคุณชลิตนะครับแล้วก็พี่ๆต้องเรียกพี่ๆนะ พี่ๆผู้อำนวยการอาวุโสนะครับแล้วก็เพื่อนๆตัวแทนทุกท่านนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะไล่กันจริงๆเนี่ยมันคงจะเรื่องยาวเอาเป็นประวัติคร่าวๆแล้วกันเพราะเวลาเราน้อยเรา จะมีอีกหลายท่านนะครับแนะนำตัวนะครับชื่อพิพัฒน์อยู่เลียงสาย ชื่อเล่นชื่อตุ้มนะครับ เราจะมาดูกันว่าจากคนที่เจ๊งมันทุกอย่างนะครับวันนี้ทำไมถึงอยู่มิตรแท้แล้ว possible นะครับ possible เรามาเป็นไปได้ยังไงนะครับคนที่ทำอะไรแล้วก็เจ๊งเจ๊งเจ๊งจริงๆแล้วผมมีธุรกิจมากกว่านี้ ผมเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ป .4 นะครับเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่ป .4 ป .4 เนี่ยที่บ้านไม่ได้เป็นยากจนอะไรที่บ้านพอมีฐานะ ไม่ร่ำรวย นะครับพออยู่พอกินนะครับพ่อแม่มีตังค์ให้ไปส่งเรียน มีตังค่าข้าวให้กินแต่ว่า ไม่มีตังค์ซื้อของเล่นให้นะครับอยากได้อะไรเก็บเงินซื้อเอง เราด้วยความเป็น หัวพ่อค้าตั้งแต่เด็กนะครับอยู่ป .4 ก็ ขี่จักรยานไปโรงเรียนเจอเศษเหล็กเศษขยะเศษถุงพลาสติกเศษขวดอะไรเก็บหมดใส่ตะกร้าไว้ ตกเย็นเก็บกลับมาอีก เอาไปขายนั่นคือธุรกิจแรกที่ทำนะครับเพื่อที่จะอยากจะได้เงินไปซื้อของเล่น เพื่อนมีปืนแก๊ปเพื่อนมีรถโมเดลอะไรอยากได้เราเก็บเงินซื้อเอง หลังจากนั้นพอขึ้นม.5 ม.6 นะครับเก็บเงินได้ส่วนหนึ่ง ธุรกิจนี้มันเล็กเกินไปสำหรับเรา ไปทำร้านเช่าหนังสือการ์ตูนที่บ้านนะครับเปิดร้านเล็กๆมีโต๊ะ 4-5 ตัว ให้พี่มาซื้อหนังสือการ์ตูนที่ จตุจักรนะครับ ก็ทำไปอยู่พักหนึ่ง พอเรียนสูงขึ้นเข้าม.1 ม.2 มีธุรกิจอีกแล้ว คนนี้ทำธุรกิจอีกแล้ว ในกระเป๋านักเรียนจะไม่มีหนังสือ ถ้าเปิดมาเนี่ยจะมีแต่หมากฝรั่ง กับลูกอมเอาไปขายเพื่อน นั่นคือธุรกิจตอนเด็กนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็หยุดทำธุรกิจไป ตั้งใจเรียนอย่างเดียว เดี๋ยวผมอาจจะเดินไปเดินมานิดหน่อยนะเพราะผมจะเป็นคนลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าอยู่เฉยๆแล้วจะพูดไม่ออกนะอยู่เฉยๆแล้วจะพูดไม่ออกแล้วก็ ถ้ามีคำหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ขอประทานอภัยอาจจะกูมึงแม่งแม่งมั่งๆก็ได้นะนิดๆหน่อยๆนะครับสนุกสนานกันไป หลังจากที่เรียนจบผมเรียนจบวิศวกร ที่มหานครนะครับเรียกสั้นๆมหานครแล้วกัน จบวิศวะเครื่องกล ด้วยความเป็นอยากเป็นวิศวกร ตั้งใจสมัครงานมาก สมัครอยู่ประมาณ2 ปีผมจบมาตอนนั้นอายุ22นะครับ อยากสมัครงานอยากเป็นวิศวกรแต่จบมาในยุคของฟองสบู่แตกพอดี นิคมที่ปลวกแดงอีสเทิร์นซีบอร์ดกำลังขึ้น ไปสมัครมาเยอะทุกแห่งทุกที่รู้จักหมดโรงงานไหนโรงงานไหนเป็นโรงงานไหนไปถูกหมดแต่เดี๋ยวนี้ลืมหมดละ ได้สัมภาษณ์อยู่6แห่ง อันนั้นช่างมันแต่ในช่วงที่สมัครงานไปด้วยมันต้องใช้เงินถูกต้องไหม เราก็นี่แหละธุรกิจแรกในสมัยโตขึ้น หลังจากเรียนจบขายไอติม เราไปสมัครงานเราก็เอาถังไอติมแบกใส่รถใส่หลังรถกระบะไปด้วย สมัครงานเสร็จเราเปิดร้านขายไอติมหน้าโรงงาน ไม่ให้สูญเสียไหนๆเรามาสมัครงานกับคุณแล้วเราก็ต้องมีรายได้กลับไปด้วย ยิ่งโรงงานไหนชัตดาวน์เสร็จเราแน่วันนั้นเอาเตรียมไป2ถังเลยหมดทุกวัน ขายไอติมพอตกเย็นก็ไปขายลูกชิ้นนะครับทำอยู่ประมาณ2ปีสมัครงานไม่ได้เลย เอ๊ะแต่เราจะทำธุรกิจอย่างนี้ก็คงไปไม่รอดแน่นะครับ มัน ไม่มีคำว่ารวยขึ้นแล้วมันก็มีแต่เหนื่อย ก็เลยตัดสินใจว่า ทำยังไงดีวะ ธุรกิจนี้ล้มเหลวแล้ว ทำยังไงดี เอ๊ะตอนนั้นร้านเกมร้านคอมพิวเตอร์กำลังมา ไปเรียนคอมพิวเตอร์สัก6 เดือนกลับมาเปิดร้านคอมพิวเตอร์นะครับไปขอยืมทุนจากเพื่อนคนรู้จักบ้างแล้วก็พี่สาวคนที่บ้านอะไรแบบนี้นะครับไปขอยืมทุนกันมาคนละหมื่นสองหมื่น นิดๆหน่อยๆผสมกันจะได้ประมาณ200,000ทำร้านคอมพิวเตอร์ที่ระยองเป็นเจ้าแรก ทำอยู่ประมาณ2 ปีก็เจอปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ซึ่งเราก็ยังถือว่าวัยรุ่นนะไม่ค่อยได้ใส่ใจตรงนั้น ก็โดนปรับไปเยอะหลายแสนนะครับโดนปรับไปเยอะหลายแสน ก็อยู่ไม่รอดเจ๊งอีกแล้ว ผ่านไปกี่ธุรกิจละ1 2 3 4 5 5ธุรกิจ6ธุรกิจละ เอ๊ะเจ๊งอีกแล้วอันนี้เจ๊งจริงๆเจ๊งแบบไม่ได้ตั้งใจจะเจ๊งนะครับ ก็เลยตัดสินใจจากธุรกิจ คอมพิวเตอร์ไปอยู่เกษตรกร เอาเว้ย ทำไงดีเงินทุนไม่มีมีอยู่ประมาณ 30,000 ทำยังไงดีจะต่อธุรกิจอะไรดีเราก็มองสิ่งรอบๆตัวเรา มีที่ดินอยู่ประมาณ พันกว่าไร่มั้งครับที่บ้าน ประมาณพันกว่าไร่ก็ประมาณจากเนี่ยหน้าเวทีถึงหลังห้องประมาณนี้น่าจะเล็กกว่านี้อีกนิดนึง ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยทำโรงเห็ดดีกว่าปลูกเห็ด เมื่อสักครู่นี้คงเห็นนะครับตอนทำเห็ดมีทองใส่ด้วย เห็นไหมตอนทำเห็ดมีทองใส่ด้วยตอนนี้ทำมิตรแท้เหลือแต่สร้อยสแตนเลส แต่เงินในกระเป๋าเรามากขึ้นไงตอนนั้นทำเห็ดเราก็ดูดีดูดี พิพัฒน์ฟาร์มเห็ดโคนเห็ดไม่เหมือนชาวบ้านเลยทำอะไรเราต้องแตกต่างเราต้องคิดต่างเราคิดนอกกรอบเห็ดทั่วไปเราไม่ทำเราเหนือกว่าคนอื่นเราต้องเห็ดโคน เราทำเห็ดโคนเพราะเห็ดโคนเหลืองทางเหนือเรียกเห็ดโคนเหลืองทางอีสานหรือทางบางจังหวัดเรียกเห็ดถั่วเน่านะครับเพราะมันมาจากถั่วเหลือง ผมขายกิโลละ200โอ้โห เหมือนรวยนะ กิโล200เห็ดอะไรบ้างโล200เห็ดโคนป่าแล้วมั้งป่าตัวเราทำตลาดแบบนี้ นะครับรสชาติเหมือนเห็ดโคนป่าผมไปส่งร้านอาหารได้ประมาณ6แห่งร้านใหญ่ๆในระยอง ตอนไปส่งตอนทำนะไปส่ง เอาเห็ดไปให้เขากินฟรีๆเลย 2-3 กิโลเอาไปแจกพี่เอาเห็ดมาแจกเห็ดโคน เฮ้ยปลาเห็ดโคนหรือเปล่าถ้าปลาเห็ดโคนเอาไปเลยไม่ใช่พี่เห็ดโคนแพงกว่าปลาเห็ดโคนอีกเฮ้ยจริงหรือเปล่าจริงเนี่ยพี่เอาเมนูนี้ไปทำให้ลูกค้าถ้าชอบใจโทรหาผม สรุปว่าธุรกิจนี้ผมไปรอดได้ประมาณครึ่งปี เพราะว่า เหมือนจะดีได้ร้านอาหารเยอะได้ธุรกิจเยอะแต่เราเอาเห็ดในพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่เรามาปลูกเอาเห็ดภาคเหนือมาปลูกระยอง อากาศมันควบคุมไม่ได้ พออากาศควบคุมไม่ได้มันตาย ผมทำอยู่ประมาณ6โรงเรือนตรงนั้นนะครับ6โรงเรือน เวลาตายมันตายทั้งหมด6โรงเรือนเลย1โรงเรือนลงทุนประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาท เวลาตายมันน็อกเลย ถ้าปลูกใหม่เสร็จอากาศเปลี่ยนเมื่อไหร่มันตายอีก เอาละเว้ยงวดนี้โดนไป 40,000 ละยังไม่ฟื้นเลย ทำอยู่2 ปี ทนหน้าด้านทำนะครับทำอยู่2 ปีก็ติดลบจากธุรกิจทำเห็ดมาประมาณ 400,000 500,000 นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยชีวิตมึงเด็กๆนะของกูติดเยอะกว่ามึง กูเป็น100 ล้านกูเป็น10 ล้านนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมถือว่านั่นคือความยิ่งใหญ่ของผมนะครับเพราะว่า เด็กอายุ 22 23 กับการทำธุรกิจส่วนตัวขนาดนี้ผมก็ถือว่าฟันฝ่าในส่วนของผมมานะ ก็โอเคผ่านไปธุรกิจทำเห็ดไปไม่รอดวันที่ตัดสินใจยกเลิกจริงๆคือวันนั้นพายุเข้าไปต่อไม่ได้แล้ว โรงเห็ดของกูไปไม่รอดแล้วนะครับ ไปต่อไม่ได้เพราะว่าพายุเข้าโรงเห็ดทั้งหมดล้มนะครับโดนพายุซัดไปก็ไม่มีตังค์ไปต่อไม่มีตังค์ต้นทุนทำอยู่บ้าน ก็เลยตัดสินใจยกเลิกทำเห็ด แต่ยังเหลือที่นะ ชีวิตนี้มันยังไม่หมดมันยังเหลือที่ เอาไอ้ที่นี้แหละเลี้ยงปลา ก็ไปขุดบ่อเลี้ยงปลา ที่เยอะมาก <laughs> ขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาสวยงามนะครับเลี้ยงปลาทองเลี้ยงปลาสอดเลี้ยงปลาบอลลูนอะไรพวกนี้เลี้ยงมันให้เต็มเลย เลี้ยงปลาสวยงาม แต่ปรากฏว่าเลี้ยงอยู่พักหนึ่ง เราไม่เคยศึกษาเรื่องของชีวิตของปลาสวยงามเป็นยังไง เราไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เราเห็นเราจับเลยเราเอาเลยเราตัดสินใจว่ามันต้องต่อแล้วเพราะว่าเราไปต่อ จุดที่เราอยู่มันเดินไม่ได้มันต้องมีการต่อทันที ก็เลยเอาเนี่ยเอาของที่มีอยู่ลงทุนทำซะอีกนิดหน่อยนะ แต่ปรากฏว่ามันก็มีศัตรูของมันอยู่ ทำได้อยู่ประมาณ 6-7 เดือน มันตายหมด มันตายหมดมันตายไม่หมดหมดไม่พอมันยังหมดไม่พอ ไม่รู้คางคกมันมาจากไหนประมาณ 20-30 ตัวมันลงไปในบ่อไปช่วยกินซะให้หมดไหนๆอย่าให้เหลือนะไหนๆก็อย่าให้เหลือก็หมด ก็มาต่อที่ธุรกิจเกษตรอีกแล้ว เฮ้ยแม่งเจ๊งอีกแล้วมาต่อธุรกิจเกษตรรู้จักไหมตัวอะไรเนี่ย หนอน มีใครจะเชื่อว่าหนอนทำธุรกิจได้ ใช่หนอนอะไรเอ่ย มีใครรู้จักไหมครับหนอนชนิดนี้ ไม่ใช่หนอนไม้ไผ่ หนอนนก ถ้าใครเลี้ยงนกประหลอดจะรู้นะครับมันเป็นหนอนที่เอาไว้ให้นกประหลอดกิน พอดีบ้านเพื่อนบ้านเขาทำร้านขายปลาขายอาหารสัตว์อยู่ เราเห็นคนมาซื้อขีดหนึ่งที่20 บาท เฮ้ยโอ้โห อะไรตัวอะไรมัน20 บาท ขีดเดียว20 บาทกิโลละ200เฮ้ยเหมือนตอนทำเพจเลยว่ะ สงสัยจะได้ราคาตัดสินใจให้มันต้องทำธุรกิจได้ตัวนี้ถ้าทำธุรกิจไม่ได้เขาไม่มีมาขายแน่นอน แต่เราต้องหาวิธีเลี้ยงมันโอ้โหหนอนชนิดนี้เลี้ยงง่ายมากนะครับซื้อมาขีดเดียวเกิดเป็น100 กิโลผมบอกให้ ผมลงทุนกับลงเห็นนี่แหละเหมือนเดิม ผมเลี้ยงมันต่อ ซื้อมาประมาณ 3-4 ขีดมั้งถ้าจำไม่ผิด เพราะมันง่ายมากวิธีการนะครับ ไม่ใช่เคล็ดลับเอาไปลองเลี้ยงดูก็ได้เผื่อใครอยากจะทำอาชีพเสริมนะครับเผื่อใครแบบวันนี้แบบไม่มีกับข้าวเลย ไปเปิดดูในสำรับสิ ยังทำกินได้นะ <laughs> ดีกว่าหนอนไม้ไผ่อีกแพงโลละ400-500หายากด้วยนะครับ อันนี้เลี้ยงง่ายใช้ลำ ใช้ เศษขนมปังอะไรพวกนี้ก็เลี้ยงได้ละนะครับก็เลี้ยงเข้ามา เจ๊งอีกแล้วโอ้โหกำลังจะดีเลยหนอน 3-4 ขีด ได้เยอะเลยกำลังจะดีเลยกำลังจะขายได้แล้ว โชคมาอีกแล้ว โชคมาอีกแล้ว มีกองทัพ หนูนา เข้าไปช่วยถล่มฟาร์มหนอนผม เกลี้ยงเลยครับจากประมาณร่วมๆ100 กิโลมั้งได้น่าจะได้ประมาณ เข้าไป2 วันเอง หมด เขาไปกินทั้งลำกินทั้งหนอนหมดเกลี้ยงเลย ก็เอาสุดท้ายไปในรอบกลับมาที่ธุรกิจคอมพิวเตอร์แต่ไม่ได้ขายคอมพิวเตอร์แล้วไม่มีอะไรละ เอามาขายคอมพิวเตอร์มารับซ่อมคอมพิวเตอร์ขายคอมมือสองมาซื้อที่เซียร์รังสิต คอมหนึ่งเครื่องได้กำไร500 บาทขายได้3 เดือนกว่าจะขายได้เฮ้ยอยู่ไม่ได้ รับทีมงานอะไรตรงนี้ก็แล้วแต่ สุดท้ายไปไม่รอดเลย เจ๊งมันหมด จนวันนั้นตัดสินใจเข้ามาทำมิตรแท้ประกันภัย เมื่อปี 49 พอเข้ามาสมัครมิตรแท้ประกันภัย สมัครเสร็จโค้ดออกเสร็จมิตรแท้เจ๊งอีกแล้ว มีใครเคยได้ยินข่าว เมลมั้ง เมลบริษัทมิตรแท้ประกันภัยถูกระงับอะไรทั้งหลายแหล่นะ ตกใจ เฮ้ยนี่กูมันคนเฮงซวยจริงๆเลย เข้ามาที่กับเขาเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยทำเขาเจ๊งอีกแล้ว ก็ลองสืบข่าวดูเช็คไปเช็คมาอ๋อไม่ใช่มันเป็นการโจมตีกันนะครับก็ทำมิตรแท้มา7 ปี นะครับอยู่กับมิตรแท้ทำธุรกิจมิตรแท้อย่างเดียวนะครับทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำธุรกิจอื่นทำธุรกิจมิตรแท้อย่างเดียวใช้เวลา7 ปีผมเชื่อว่าทุกท่านก็ทำได้นะครับเป็นไปได้ไหมเชื่อไหมว่าตัวเองทำได้ แสดงว่าเชื่อน้อยนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะตอบเสียงดัง ถ้าใครตอบเสียงดังส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จเป็นผู้อำนวยการอาวุโสทุกคนเชื่อไหมครับว่าตัวเองทำได้ เสียงดังขึ้น ผมมีเรื่องฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับก่อนจะจบนะครับทำมิตรแท้นะครับอยากประสบความสำเร็จต้องมีหอย หอยใหญ่ คนอยากประสบความสำเร็จทำมิตรแท้ต้องมีหอยหอห่วงใยตัวแทนนะครับ ออบอุ่นโอบอ้อมอารีกับตัวแทนและทีมงานนะครับ ข้อ3ย่อ ยังรักมิตรแท้แม้ว่ามิตรแท้จะมีการปรับเปลี่ยนแปลง อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มีปัญหาขอให้เรารักมิตรแท้นะครับถ้าเราไม่รักมิตรแท้ป่านนี้ผมออกจากองค์กรไปแล้วนะครับวันหนึ่งเมื่อตอนต้นเดือนเมื่อตอนต้นปีคุณสุขเทพประกาศนะครับพรบลดเบี้ย 1% นะครับ ประกันภาคสมัครใจลดเบี้ย 2% ได้ผู้อำนวยการอาวุโสมา3 คน ปีหน้านะครับคุณสุขเทพอาจจะประกาศพรบลด 2% ประกันภาคสมัครใจลด 3% เราจะได้ผู้อำนวยการอาวุโสอีก5 คน อันนี้ล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่น อันนี้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ท่านประธานบอกว่าจะจัดให้จะคืนค่าคอมให้เรา นะครับก็ ถ้าเราไม่รักเราไม่ห่วงใยเราไปตระหนกตกใจกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเกิดขึ้นเราออกจากองค์กรไปแล้ว นะครับเราจะเห็นหลายๆคนที่ออกจากองค์กรก็หมดสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จเช่นกันผมอยากจะให้ทุกท่านช่วยลุกขึ้นยืนกับผมอีกนิดนึงเวลาเหลือน้อยละช่วยลุกขึ้นยืนให้ผมนิดนึงนะครับ และชี้มาทางผมนะฮะ ชี้มาทางผม แล้วอยากให้ทุกท่านบอกไว้ว่า ง่ายๆอย่างมึงกูก็เป็นได้ อันหนึ่งสองสาม อีกอันหนึ่ง เป็นผอ.อาวุโสแบบมึงกูก็ทำได้ ขอบคุณครับ